น้ำจะท่วมทะเล เพราะว่าสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนแปลง เขาบอกว่า เพราะว่ามีสารคาร์บอนขึ้นไปในอากาศมาก จะทำให้เหมือนเป็นตู้กระจกครอบ แล้วโลกนี้ก็จะร้อนขึ้น เมื่อโลกนี้ร้อนขึ้น มีหวังว่าน้ำแข็งจะละลายลงทะเล และรวมทั้งน้ำในทะเลนั้น จะพองขึ้น เพราะสิ่งของที่ร้อนขึ้น ย่อมมีการพองขึ้น ปริมาณก็มากขึ้น เมื่อน้ำพองขึ้น ก็จะทำให้ที่ที่ต่ำ เช่นกรุงเทพ ถูกน้ำทะเลท่วม อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เขาว่า ก็เลยสนใจว่าเรื่องเป็นอย่างไร จึงได้ข้อมูลมาว่า สิ่งที่ทำให้คาร์บอนในรูปคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศเพิ่มมากขึ้นนั้น มาจากการเผาเชื้อเพลิง ซึ่งอยู่ในดินและจากการเผาไหม้ พระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง จังหวัดชัยภูมิเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ป่าไม้อุดมสมบูรณ์ โดยมีพื้นที่คงสภาพป่าไม้มากถึง สองล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบหกจุดเจ็ดห้า ไร่ คิดเป็นร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดสี่เก้า ของพื้นที่จังหวัด ซึ่งในจำนวนนี้มีสัดส่วนของป่าดิบและป่าเต็งรัง รวมกันกว่าครึ่งของพื้นที่คงสภาพป่า ซึ่งพื้นที่ป่าเต็งรังเป็นประเภทพื้นที่ป่าที่เกิดไฟป่ามากที่สุด เนื่องจากเป็นป่าโปร่ง ผลัดใบ และมีเชื้อเพลิง เช่นใบไม้แห้ง กิ่งไม้แห้งที่ลุกติดไฟง่าย จากการรวบรวมข้อมูลจุดความร้อนที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากระบบฐานข้อมูลจุดความร้อนจากภาพถ่ายดาวเทียม ซึ่งทำให้การตรวจวัดด้วยดาวเทียม Suomi เอ็น พี พี Center Views โดยหักค่าจำนวนจุดความร้อนที่เกิดจากการบริหารจัดการเชื้อเพลิงโดยวิธีการชิงเผาตามหลักวิชาการออกแล้ว ปรากฏว่ามีจุดความร้อนที่เกิดขึ้นทั้งสิ้น ห้าพันสามร้อยยี่สิบห้า จุดอยู่นอกเขตป่า สองพันสี่ร้อยสิบสาม จุด และอยู่ในเขตป่า สองพันเก้าร้อยสิบสอง จุด การชิงเผาหรือการเผาแบบควบคุมเป็นเครื่องมือเพื่อลดความเสี่ยงของไฟป่า ช่วยส่งเสริมการงอกของเมล็ดพันธุ์พืชที่มีเปลือกหนา และการปรับปรุงที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า ลดปัญหาฝุ่นควันหากเกิดไฟไหม้ป่า สามารถช่วยรักษาระบบนิเวศที่ดีและยั่งยืนได้ อย่างไรก็ตามการชิงเผาต้องมีการวางแผนและดำเนินการอย่างรอบคอบตามหลักวิชาการ ซึ่งจังหวัดชัยภูมินำโดยผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ นายอนันต์นาคนิยม ได้ให้ความสำคัญและมีความห่วงใยในเรื่องปัญหามลพิษ ฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า โดยกำชับให้มีขบวนการแผนการเผาไหม้ให้มีประสิทธิภาพเพื่อปลอดภัย และบรรลุผลตามที่ต้องการ ทั้งยังต้องอาศัยความร่วมมือจากภาครัฐเอกชน ชุมชนในพื้นที่ ความเข้าใจเองก็เป็นส่วนสำคัญ เพราะยังมีอีกหลายคนที่ยังมองประเด็นเรื่องของการเผาไหม้ในแง่ลบ ไม่ใช่ทุกคนสามารถเผาแล้วบอกว่าสิ่งนี้คือการชิงเผา
สถานการณ์ในช่วงนี้เนี่ยนะฮะค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ของเราเนี่ยนะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์สูง ซึ่งถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ก็เรียนว่าวันนี้นะฮะผมเองนะฮะกับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม แล้วก็หัวหน้าเขตอุทยานแห่งชาติต่างๆในพื้นที่เนี่ยนะรวมทั้งท่านนายอำเภอนะผมก็ได้กำชับไปทางท่านนายอำเภอเพื่อที่จะกำชับไปทางกำนันบ้านนะฮะในเรื่องของการไม่ไม่เผาป่านะอาจจะด้วยวัตถุประสงค์ในเรื่องของการล่าสัตว์ในเรื่องของการที่จะไปหาของป่าหรืออะไรก็ตามนะฮะเพื่อที่เราจะได้ควบคุมในเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยให้อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ อุทยานแห่งชาติในพื้นที่เนี่ยนะฮะก็มีมาตรการของการชิงเผา แต่ว่าตอนนี้เนี่ยค่า พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยขึ้นมาสูง เพราะฉะนั้นณวันนี้เนี่ย ก็คือมาตรการในเรื่องของการชิงเผาเนี่ยนะฮะก็ชะลอไปก่อน ก็อยากจะฝากพี่น้องประชาชนว่าให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ตระหนักนะฮะเรื่องของโทษภัยของการจุดจุดไฟเผานะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ จุดไฟเผาในเรื่องของพื้นที่เกษตรกรรมนะฮะหรือว่าในเรื่องของพื้นที่พื้นที่ป่า หรือแม้แต่เรื่องของการเผา กิ่งไม้ใบไม้ข้างบ้านก็ตามนะฮะว่าวันนี้ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยขึ้นสูง ซึ่งก็จะมีมีเรื่องของเหตุรำคาญ มีเรื่องของการส่งผลกระทบต่อสุขภาพนะฮะทั้งสุขภาพของตัวเองก็ดีนะสุขภาพของเพื่อนบ้านก็ดี ให้ความร่วมมือนะฮะกับทาง ผู้ปกครองท้องที่นะฮะหรือเจ้าพนักงานในพื้นที่นะฮะในเรื่องของการที่จะช่วยกันรณรงค์ในเรื่องของการงดการเผา
ดังนั้นเพื่อให้จังหวัดชัยภูมิมีคุณภาพอากาศที่ดี เป็นเมืองที่น่าอยู่ น่าท่องเที่ยว ประชาชนมีสุขภาพที่ดี จึงขอความร่วมมือช่วยกันลดการเผาขยะ หรือวัสดุการเกษตร สิ่งที่เป็นต้นทุนของมลพิษ และฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า